เอาละครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมารีวิว Equipment ของตัวละคร Super Saiyan Goku จากภาค Freezer Saga นะครับ ตัวละคร Legend Limited ตัวสีฟ้าเนาะ มันจะมี สอง ตัวเนาะ แต่เป็นร่าง Super Saiyan เลย อันนี้ โอเค ก็ก่อนอื่นเลยเราก็มาดูที่ตัว Equipment กันเลยดีกว่า นี่ครับ เอ่อ is done สล็อตแรกนะครับ อันนี้คือผมต้องบอกกันว่าที่ผมหาได้แค่จุดสีส้มเนี่ยคือผมหมดไอ้หมด energy ไปเยอะมากอะผมหมดไปประมาณ พันแปดร้อย อะยังได้แค่สีส้มมาอันเดียวอะโอ้โหผมท้อแล้ว เอาเอาเอาเท่านี้เลยครับ ประมาณนี้แล้วกัน เอาเท่านี้แหละ โอเค มาดูกันที่สล็อตแรกเลยดีกว่า คือจะของผมนะครับ จะเป็น Strike Attack นะครับ บวกที่ สามสิบสองจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ Blast Attack บวกที่ สามสิบสี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage สิบแปดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง attack สูงสุดของเขาก็ประมาณนี้เนาะ ต่อมาครับ สล็อตที่สอง ของผมนะครับ จะบวกเลือดเนี่ย สิบสองจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ Strike Defense เนี่ย สามสิบเอ็ดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ Blast Defense เนี่ย สามสิบเอ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ stat ที่สูงสุดก็ประมาณนี้ครับ อ่า สล็อตที่สามต้องตีจนสุดอยู่แล้ว ต้องเป็นจุดแดงอยู่แล้ว เพราะความสามารถมาได้ถึงขีดสุดเนาะ ก็คือจะรีคีของตัวเองเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตัวละครนี้ลงบนสนาม แล้วก็เพิ่มเติมบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ถ้าหากว่ามีตัวละครในทีมถูกจัดการนะครับ ทำงานหนึ่งครั้ง ก็คือสามารถโดนยกเลิกได้นะเนี่ย ต่อมาครับ จะมีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ทุกครั้งที่อีกฝ่ายเนี่ยใช้การ์ด Special Move Ultimate หรือว่า Awaken Art ขณะที่ตัวละครนี้อยู่บนสนาม จะลดเวลาเปลี่ยนตัวของตัวละครในทีม สาม วิ แล้วก็รีเลือดของตัวเองเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำงาน สี่ ครั้ง สี่ ครั้งเลยนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะมากเลยเนี่ย คือปกติแล้วตัวละครนี้เอาตรงๆนะ คือมันก็ไม่ได้กากนะครับ คือแค่โดน มันแค่โดน เอ่อ โดนสีเขียวกดเยอะเฉยๆ ปัจจุบันเนี่ยครับ แต่ด้วยตัวของมันเองมันไหลลื่นอยู่แล้วนะ มันไหลลื่นอยู่แล้ว งั้นเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่าเราจะได้ Equipment นี้จากที่ไหนนะครับ ไปที่ How to get เลย นี่ครับ จะมาจากอีเวนต์นี้ครับ Ultimate Equipment Collection เราก็ไปเลย กดไปเลย ปุ๊บ ก็จะพามาที่นี่ครับ ด่านนี้ครับ ด่านของนี่ ตัวละครนี้ แล้วก็มี Equipment นะครับ Challenge ก็ปกติครับ ไม่มีเงื่อนไขนะครับ ไม่มีเงื่อนไข สามารถเล่นได้เลย แล้วเกิดว่าเราเข้ามาจากทางหลัก เข้ามาจากไหน เราไปที่นี่เลย ไปที่ อีเวนต์ปุ๊บ แล้วเราก็ไปที่ในส่วนของอัปเกรดครับ แท็บอัปเกรด แล้วก็ไปที่นี่ Ultimate Equipment Collection ครับ จะอยู่อันบนสุดเลย โอเคครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูทีมกันดีกว่าว่าเราจะทีมกันยังไง อ่าครับ ทีมของผมนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ จะมีตัวหลักนะครับ สามตัวก็เป็น Goku Super Saiyan สีฟ้าตัวนี้ อ่า ที่เป็น แอล เอฟ เนาะ แล้วก็ Goku Ultra Instinct ระดับ Ultra นะครับ แล้วก็ Goku Ultra Instinct อ่า เป็น แอล เอฟ นะครับ สีม่วงตัวแรกเลยเนาะ แล้วก็ buff ทีมนะครับ ก็จะเป็น Fusion Samus นะครับ Goku Blue Kaioken Super Saiyan Blue Evoke Vegeta นะครับ นี่ประมาณนี้เนาะ ส่วนของ Equipment ก็ประมาณนี้เลยครับ โอเค งั้นก็เดี๋ยวเราไปลอง Equipment ของตัวละครนี้กันใน pvp ดีกว่า มา แมตช์แรก มาปุ๊บสายไปหลอกปุ๊บ อืมแบบนี้สวย แล้วก็ใช้การ์ดเขียว การ cover change ก่อน ไป แล้วก็ต่อสไตล์เลย อืม เอานี้ก่อนดีกว่า รีคิ อืม ชนะทาสก็อย่างนี้แหละ เฮ้ย ผมไม่มีการ์ดให้นี่อยู่แล้ว สายไป อืม สวยมาก ไม่เป็นไร เราชนะสี มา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  เฮ้ย ไม่เข้ามา ว่า ยู ไอ แก้ทาง ไป หลบ อืม สวยงามมาก โอเค สวยแบบนี้ เอ๊ะ แต่ว่า นี่การ์ดฟ้าดีกว่า ว่าแล้ว ถ้าเกิดการ์ดบาสนี่คือโดนฟรีเซอร์แน่นอน หลบปุ๊บ แทบก่อน อ่า เขียวต่อเลย หวังว่าไหวจะพุ่งมานะ เฮ้ย โอ้โห สวย อุ้ย แบบนี้ผมก็ไหลได้สิครับนี่ ไป อืม แป๊บเดียวแหละ ต้องเปลี่ยนตัวแล้ว ไม่มีการ์ด เลยก็จะหมด ปล่อยครับ ปล่อย โอ้ ฟาดไปก่อน อืม เขาวัดมาด้วย สไลด์ อืม สไลด์แบบนี้ก็สวยสิ เฮ้ย ยังไม่มียกเลิก cover change นะ หมายถึงว่ายังไม่ได้ใช้ โอเค ก็เลยฟิเซอร์ไป แท็บเปล่า เฮ้ย ขอการ์ดเขียวขู่ด้วยฟ้าเปล่า เฮ้ย ชนหมัดไป อือหือ ไม่คิดว่าจะฟ้า แทบตายอ่ะ โอเค ยู ไอ โอ้รีเกตหลบ ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าลบเกตหลบ อ่า ทำอะไรได้บ้างเนี่ย โอ้โห อาร์ อาร์ เลยเหรอ เขียวอะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเขียวไหม อือหือ สไตล์ ยู ไอ ตายไปเลย แต่ฝ่ายก็ไม่มีเกตหลบนะ ใช่ไปนะ หรือผมจำผิดวะ
オラがやる。
โดน แต่เนี่ยโดน ฟึบ อ๋อ สวยแบบนี้ เพราะ อืม เดินซ้ายขวาพอดีไงเมื่อกี้ หลบปุ๊บดีดได้ปะ นั่นกัน เขากัน เราอันติเลย อ่า การ์ดฟ้า เจออันติเราเป็นไง หลอดหมดหลอดหมดหลอด เออ มี unique ก็ต้องหมดหลอดหน่อย อ่า ปล่อยไป ปล่อยไปหนึ่งวัดไป
無駄だ。
หลบ มา Goku ซุปเปอร์เซียน เอฟซีได้ไหม นั่น อีกฝ่ายออกก่อน มาครับ แมตช์ที่สอง Golden Freezer Powerful
俺が相手だ。おい。
อ่า พลาดไป
オラがやる。
อืมเป็นไงล่ะ
どうし。
ยู ไอ อีกรอบหนึ่ง
うん、見切った。
ปาไป
ライフ。
หลบ แบบนี้สวยงามมาก มาสิ โอ้โห โคตรแรง การ์ดหมดมือไม่มีเกตหลบ แล้วก็ไม่มี unique ด้วย
あとは任せろ。
การ์ดหมดมือขนาดนั้นเหรอ จดสองใบเลยอะ
無駄だ。無駄だ。
โอเค หลบปุ๊บดีดได้ไหม เฮ้ย น่าจะได้ สวย
ここだ。
อ่า เซลล์เหรอ ไปไป ปึ๊บ
俺がやる。
ปัดไปก่อน ไม่ตายสินะ แต่เดี๋ยวสิบเจ็ดมาจะยุ่งกว่าดิ ชนมาไป ปึ๊บ เอ้ย อย่างนี้สิ ต่อต่อต่อ สวยครับฟิเซอร์ ไว้
オラが決める。
อืม เคลียร์การ์ดฟ้าการ์ดเขียวไป อืม เขาก็ยังมีเขียวอยู่นะ อันนี้ยังไม่ได้แปลงร่างนี่นะ โอ้ ปึ๊บ อืม แต่คุณไม่มีกัน cover change นะ
こっちだ。
เฮ้ย เขียวอีกแล้ว อ่า แบบนี้ก็สวยสิครับ อ่า เหลือสองตัวนะ สองชีวิตแล้วนะ
ここだ。
นี่ สวยไหม Goku
俺がやる。
ไหลสิ ไหลให้ดูหน่อยสิ อืม มาไป ตัว โห จวดได้เขียวด้วย สบาย เขียวสองใบเลย สบายมาก ใส่ไปเลย โอ้ย ผมมีกันคูว่าเชงนะ ซูเปอร์สิบเจ็ด ไปป้าต่อ อืม หมดหลอดไปสิ หลบ อ่า อันติ แล้วก็หลบอีกทีนึง เออ อันติ เอ้า อีกฝ่ายก็หลบ ไม่เป็นไรเราชนะสี โอเค สวยจบแล้วแบบนี้ เออ มาแมตช์ที่สามซุปเปอร์สิบเจ็ดอีกแล้วเหรอ อ้าวมีโกฮังมา ไหนไหนไหนบัสไปก่อน โหอย่างแรง นี่คาดเขียว อ่า โกฮังมาแบบนี้ก็ต้องบัสไป ซ้าย ปล่อยให้เขาเคลียร์ ยูนิคไปหลบ ซ้ายทันไหมชนหมัดไป ฮึบโอ้โหพลาดว่ะ พลาดไปไกลด้วย ไฟไฟจะได้เก้าสี่ขึ้นไหนเก้าเจ็ดสี่
上がってろ。
นี่หลบสิครับ หลบอืแบบนี้ ไฟไฟเขาหลบว่ะ เฮ้ยแต่ เรา cover ได้ก็เนี่ย cover ได้นี่
うん、無駄だ。
สายไป
ここだ。
อ่าแบบนี้ก็สวยสิครับดีดไป ต่อเลย โหโกฮังมาวันนี้ก็หวานหมูสิ หวานเลยนะครับหวานนะหวานนะอ่ามา เฮ้ยมาแบบนี้ Goku ก็หวานดีครับ ไปไหลยาวๆ เจอนี่ เวียงไป ฟึบสไตล์ต่อ เฮ้ยซุปเปอร์สิบเจ็ดผมมันมีการ cover change ไป เอ้ย ธรรมดาที่ไหนเจอติที่แบบนี้เอดูแลน อ้าว มาครับไปที่สี่ช่วงนี้เจอสีแดงแฮะ ไป โดนดีดนะ
あとはさせねえ。
ไม่เป็นไรปล่อยเขาไป พอกดอติมาก็เด้งเลือด ไม่ตายหรอก ถ้าไม่ใช่สีเขียวนะ โอ้ก็เจ็บอยู่เอ้ยพุ่งมาทำไมครับ อืมไม่เป็นไรเคลียร์ไป
させねえぞ。
ปึ๊ ปั๊บไป เอ้ย มีการชาร์จ อ่า แบบนี้ทุบหลบ ไหลได้ไหม ไหลได้นี่ สวยครับ ซูเปอร์สิบเจ็ด เอ้ย ยาวๆไปสิ อ่า ฟึบ ต่อเลย เออ กดเมนเลย บัส อื้อหือ บัสต่อ สไตล์เลย ไป อ้าว ครับ ก็หลังจากที่ลองตัวละครนี้ครับ หลังจากที่มี Equipment แล้วเนี่ย ด้วยที่ว่าตัวละครเนี่ยครับ มันไม่ได้กากนะ คือมันไหลลื่นอยู่แล้ว พอมี Equipment มาก็คือสามารถรีคีได้ไวขึ้น แล้วก็รีเลือดได้อะไรเงี้ย ถือว่าเป็นประโยชน์กับตัวละครนี้ครับ stat ก็สูงขึ้น เก่ง เก่งขึ้นนะครับ ถ้าพูดถึงตัวละคร meta ปัจจุบันเนี่ย ตัวละคร meta ปัจจุบันอย่างหมายเลขสิบเจ็ดเนี่ย ซูเปอร์หมายเลขสิบเจ็ดเนี่ย หรือโกฮังเอย หรือว่า Goku ยู ไอ เอย ปิโต้บูอัลต้าเอย จันเนบ้าเอย อะไรพวกเนี้ย ส่วนใหญ่ตัวละครพวกเนี้ยลงมาปุ๊บเนี่ยจะมีการ cover change เขาสามารถต่อ combo ได้เลย แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นตัวละครเนี้ย อ่า อาจจะต้องอาศัยการ์ดเขียวก่อน และถ้าหากว่าจะใช้การ์ดเขียวได้แบบมีประสิทธิภาพเลยก็คือต้องรอ unique เกรดเต็มอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าเขาไหลได้เนี่ย มันจะไหลได้ยาวเลยนะ ถ้าไม่โดนสีเขียวขัดอะไรเงี้ย หรือว่าเคาน์เตอร์ขัด อย่างเช่นเคาน์เตอร์ของโกฮังเงี้ย ขัดมันก็สามารถไหลยาวได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิว Equipment ของตัวละคร Super Saiyan Goku จาก Freezer Saga นะครับ มีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิป แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย